พระคาถาผูกจิตมัดใจ ดลบันดาลให้ผู้คนรักใคร่หลงไหลไม่เป็นอื่น ให้คำพูดและการกระทำของเรามัดใจเขาได้ พระคาถาสำหรับใช้เรียกความรัก ให้คนที่เรากำลังรักใคร่หมายปองให้สนใจในตัวเรา และมอบความรักมาให้เราบ้าง ช่วยให้สมหวังในเรื่องความรัก รวมถึงให้เราเอาชนะใจคนที่เราต้องการ เพื่อให้เขาเชื่อมั่น เชื่อใจ ไว้วางใจในตัวเรา จนยอมมอบสิ่งที่เราต้องการมาให้ แต่ต้องใช้ไปในทางที่ดีที่เป็นกุศล พระคาถาจึงจะสำฤทธิ์ผล
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9รอบ สาวกานัง นุสาเสติ สารธัมเม จะปานินัง สารธัมมัง มนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง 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 ตามตำราสายเวทโบราณท่านว่าให้ภาวนาพระคาถาบทนี้17จบแล้วจึงเสกของกินไปให้คนที่เราหมายปองเมื่อเขาได้กินแล้วก็จะมีใจรักใคร่คิดถึงและมอบความรักตอบแทนมาให้เรา แต่พระคาถาบทนี้จะต้องใช้ในทางที่เป็นกุศลเท่านั้น หากใช้ในทางที่เป็นอกุศลผิดลูกผิดเมียผู้อื่นสิ่งไม่ดีทั้งหลายจะย้อนเข้าตัวผู้ใช้ให้ชีวิตไม่มีความสุขความเจริญ